รถคันนี้ทะเบียนแบบนี้เพิ่งเคยเห็น สงสัยต้องทำหนังสือสอบถามรอบที่สองอ่ะ ไอ้สตาร์ด้ารุ่นนี้มันปลดระวางไปนานแล้วเนี่ยสตาร์ด้ารุ่นเนี้ยเนี่ย มันปลดระวางไปนานแล้ว เนี่ย ข้างหลังทะเบียนนึงข้างหน้าทะเบียนนึง เนี่ย ข้างหลังทะเบียน45033เนี่ยข้างหลังทะเบียน45033ข้างหน้าทะเบียน อะไร500เหรอ ดูข้างหน้า ทะเบียนอะไรเนี่ย มันเป็นทะเบียนหรืออะไรโอ้ไม่ใช่ เป็นฟิวเจอร์บอร์ด โอ้โห ฟิวเจอร์บอร์ดฟิวเจอร์บอร์ด เป็นฟิวเจอร์บอร์ดไม่ใช่ทะเบียน เอาแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดมาแปะ โอ้แบบนี้ก็มีด้วย รถตำรวจแต่เอาแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดมาติดเป็นทะเบียน แผ่นฟิวเจอร์บอร์ด ถ้าประชาชนใส่มันจะผิดกฎหมายไหม ถ้าประชาชนเอาแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดมาทำเป็นแผ่นป้ายทะเบียนมันจะผิดกฎหมายไหม ผมถามหน่อย ไม่ใช่ทะเบียนนะครับแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดนะครับเนี่ยแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดไม่ใช่ทะเบียนนะ เดี๋ยวจะหาว่าเป็นทะเบียนรถไม่ใช่นะ ครับผมจะเปิดไฟให้ดูชัดๆ เดี๋ยวจะเปิดไฟให้ดูแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ ดูนะครับ อันนี้ไม่ใช่แผ่นป้ายทะเบียนนะครับเป็นแผ่นฟิวเจอร์บอร์ด แผ่นฟิวเจอร์บอร์ดเอามาทำเป็นแผ่นป้ายทะเบียน เลขอะไรก็ไม่รู้ แต่เป็นรถของตำรวจสน.ทุ่งมหาเมฆ เหตุด่วนเหตุร้าย แจ้ง191 ทะเบียนหลังก็เลือนลาง แต่ทะเบียนหน้าเป็นฟิวเจอร์บอร์ด อันนี้ป้ายชื่อผู้คุมด่าน สุดยอดไหมครับ นี่คือบริเวณที่ตั้งด่าน ถ้าเป็นรถประชาชนจะโดนจับไหม ผมถามหน่อย เนี่ยถ้าเป็นรถประชาชนจะโดนจับไหม เอาแผ่นฟิวเจอร์บอร์ดมาทำแผ่นป้ายทะเบียนเนี่ย สุดยอดไหมครับ โอ้มันไม่มีงบขนาดนั้นเลยเหรอ น่าจะหารถใหม่มาให้ได้แล้วนะนู่นรถใหม่ก็มี อ่ะฝากด้วยแล้วกันนะครับ